ว้ย ลั่นแหละ มีสมาชิกครับ เอาของมาให้ครับ กระเป๋าดูหน้าหน่อย เอาบัวแบงค์นะครับกับแบตโกโปรครับกลัว อยู่ไม่ได้ ตอนนี้ก็ เราจะมากันที่วัดป่าเลไลวรวิหารนะครับ ไม่ได้มาหลายปีแล้วนะครับ ไปกราบไหว้สักการะนะครับ เพื่อเป็นมิ่งขวัญนะครับสำหรับการเดินทาง ไปครับเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยครับ ครับตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีของเรานะครับ ไร่แตงโมชายสิบนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ มากับเพื่อนสมัยเรียนนะครับสมัยเรียนโรงเรียนกีฬานะครับต้อมนะครับเพื่อนต้อม ทักทายหน่อยทักทายหน่อย เฮ้ย มีแตงโมด้วย ติดต่อกลางเต็นท์นะครับ ลงทะเบียนนะครับตามมาตรการนะครับ ลงชื่อก่อนครับ จุดคัดกรองครับ ครับจะไปดู ที่กางเต็นท์นะครับ ก็ที่กางเต็นท์กว้างมากนะครับ ไปสำรวจก่อนนะครับว่าจะลงที่ตรงไหนนะครับ ก็ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นเต็นท์ให้เช่านะครับของเนเจอร์ไฮ ก็พื้นที่กว้างมากนะครับไร่แตงโมชายสิบนะครับ เป็นจุดกางเต็นท์ริมเขื่อนนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ มีสะพานไม้นะครับยื่นออกไปตรงนู้นด้วยนะครับ วันนี้ท้องฟ้าค่อนข้างที่จะครึ้มๆหน่อยนะครับ อ๋อมีแตงโมด้วย
แบบไหนวะ มีแบบเย็นไหม
แตงโมไร่ ชายสิบ เสบียงพร้อมครับหมูกระทะ โซดาครับเอามากินกับน้ำแดงนะครับ อ๋อ
มะม่วงก็พร้อม
ตอนนี้ก็พร้อมเหมือนกันมะม่วงก็มีครับ จัดไปครับเดี๋ยวจัดไปเดี๋ยวไปกางเต็นท์นะครับ
เอาละ
ไปครับไปครับ
มือไม่พาย
ไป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 ครับ เราจะไปปักสมอกันแล้วนะครับ เปิดซิงครับอุปกรณ์ใหม่นะครับ โต๊ะครับ
นี่จากลาซาด้านะฮะ
จริงไหมเนี่ย ราคาเท่าไหร่นี่
ที่ 1,100 บาท
โอ้ 1,100 บาท
อาจจะมองว่าแพงนะแต่ผมซื้อตอนเมา
ครับ บรรเลงครับ ตอนนี้ครับก็กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็นี่ครับดูภายในเต็นท์ของเรานะครับ แทน เพื่อนๆนะครับ
จากธรรมชาติกว่า10 ชนิดโปรตีนจากน้ำนม
อันนี้กำลังทะเลาะกับเต็นท์อยู่ นายสบายหรือเปล่า นอนเร็วนอนเร็วนอนเร็วสบายไหม
นอนให้ลุงดูดิไปนอนข้างในดิ
สบายไหมพุ่งเลยพุ่งเลย 1 2 3พุ่งเลย
ไป
นั่นแหละ ตีลังกาด้วย นี่ครับก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำ นะครับห้องน้ำแยกชายหญิงชัดเจนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ นี่ก็เป็นในส่วนของผู้หญิงนะครับ มีห้องอาบน้ำนะครับแล้วห้องส้วมด้านในนะครับ มีอ่างล้างมือครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นของ ผู้ชายนะครับ นี่นะครับ ไม่ไกลจากลานกางเต็นท์เลยนะครับนี่ลานกางเต็นท์กว้างขวางนะครับ มีสะพานด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปชมสะพานนะครับ สะพานที่สร้างจากไม้ไผ่นะครับ นี่ครับสะพานไร่แตงโมชายสิบนะครับ ได้เวลาหมูกระทะนะครับ หมูมาแล้วแต่ไฟยังไม่มาครับ ขอไฟนะครับ
ยังเลี้ยงไม่สวยเลยพี่
ไง
เลี้ยงสวยๆก่อนสิ กินได้เหรอ หนูกินแต่วุ้นเส้นเหรอ โอ้วุ้นเส้นไฟ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ เช้านี้นะครับ ที่ ด่านช้างนะครับสุพรรณบุรีนะครับ ให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับเช้านี้ อากาศเย็นมากนะครับเหมือนจะมีหมอกด้วยนะครับตรงนู้น บนผิวน้ำนะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับโดยรอบนะครับมีเต็นท์ให้เช่าด้วยนะครับเต็นท์ของเนเจอร์ไฮนะครับ เป็นเต็นท์ติดแอร์นะครับ แล้วก็จะมีลานกางเต็นท์นะครับ กว้างมากนะครับลานกางเต็นท์เนี่ย นะครับเป็น สนามหญ้านะครับสวยงามนะครับ สามารถ ลงได้หลายเต็นท์เลยนะครับที่นี่ มีสะพานไม้นะครับยื่นออกไปตรงนู้นนะครับโน่น ถือว่าโอเคเลยนะครับที่นี่ ห้องน้ำนะครับอยู่ตรงนู้นนะครับแยกชายหญิงชัดเจนนะครับมีห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องที่เป็นห้องส้วมนะครับ มีที่ล้างจานด้วยนะครับตรงนู้น ถือว่าดีนะครับค่ากางเต็นท์คนละ150 บาทนะครับ มี ปลั๊กไฟนะครับ ให้เอาปลั๊กพ่วงมาต่อเองนะครับนี่นะครับจะเป็นจุดต่อไฟนะครับ ยามเช้านะครับสุพรรณบุรีนะครับ มีชาวบ้านนะครับหาปลาด้วยนะครับตอนนี้พระอาทิตย์ ขึ้นนะครับสวยงามมากเลยนะครับฟินมากเช้านี้ อากาศ กำลังเย็นสบายนะครับ ไม่ร้อนนะครับเมื่อคืน พัดลม ไม่ได้เอามาด้วยนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ว้าว คุ้มค่าเลยนะครับ วันนี้ ครับก็ สวัสดีนะครับ แฟนเพจทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับอำเภอด่านช้างนะครับ ไร่แตงโมชายสิบนะครับ เมื่อคืนก็มาแคมปิ้งนะครับ ก็มาจากภูเก็ตนะครับแล้วก็ นั่งเครื่องมานะครับแล้วก็มาลงที่ดอนเมืองนะครับแล้วก็เพื่อนมารับนะครับแล้วก็นั่งรถเพื่อนมานะครับเมื่อวาน นะครับ เจ้าถิ่นมาทักทายนะครับ พนักงานต้อนรับ3ตัวอีกตัวไปไหนแล้ว ก็อีกตัวด้านหลัง พนักงานต้อนรับนะครับ นี่ครับขยะนะครับ ที่เรานำมานะครับแล้วก็นำกลับนะครับ เพื่อรักษาธรรมชาตินะครับให้สวยงามเหมือนเดิมนะครับ เก็บของเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็เตรียมตัวนะครับ เดี๋ยว จะไปที่ไหนนะครับทริปของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะ ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับจากกรุงเทพนะครับ จะไปที่ไหนติดตามชมกันนะครับเดี๋ยวก็จะกลับ จากด่านช้างนะครับจากไร่แตงโมชายสิบนะครับ ติดตามนะครับว่าจะไปที่ไหนกันต่อนะครับ EP ที่2นะครับ